ครับมื้อนี้ก็ได้มาจอบปาน ทุเรียนนะครับ วันนี้ก็หางแย้ไหม้นะครับ ก็เห็นลูกเริ่มเริ่มจับแล้วนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ นี่ครับ หางแย้ไหม้แล้วนะครับ ครับ เริ่มเริ่มนะครับ เริ่มเริ่ม เริ่มติดแล้วนะครับ ถือว่า น่าจะโอเค นะครับ น่าจะโอเค แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกนิดนึงครับ ประมาณสัก สักสัปดาห์สองสัปดาห์เขาให้ให้ลูกเขา โตนิดนึงนะครับก็จะได้รู้แน่ชัดนะครับ ว่าติดหน่อยติดหลายส่ำใดนะครับ แต่ว่ามีลุ้นติดอยู่นะครับ มีลุ้นติดนะครับ ครับผมก็ติดตามตอนต่อไปนะครับเพราะได้เป็นประสบการณ์นะครับ ในการดูแลทุเรียนนะครับ ก็หางแย้ไหม้แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค